สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองวันนี้นะคะ มีการปรับครั้งที่สองแล้วนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ครั้งที่สองนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ ล่าสุดปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ สปอตโกนะคะ ล่าสุดมีการปรับลดลงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์จุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์จุดแปดสามห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดเก้าแปด ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ ดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองใบ แม่ทองสุก แล้วก็ออโรร่ากันต่อเลยนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ สมาคมค้าทอง ฮั่วเซ่งเฮง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ